เป็นคนพิการนะครับ ตัดขาทั้งสองข้างครับด้วยโรคเบาหวาน ตอนนั้นผมยังไม่เจอยาตัวนี้ ถ้าผมเจอยาตัวนี้ตั้งแต่ก่อน ผมคงไม่โดนตัดขาหรอกครับ ตอนนี้ ผมก็มากินยาตัวนี้ เช่น ความดัน ผมหาย ไขมันในเม็ดเลือดที่มาก ที่สุดนะหมอบอก ก็ดีหาย แล้วก็เช่น หูอื้ออะไรต่างๆ ก็หาย แต่ก่อนผมเป็นคนลมเข้าหูหูอื้อตลอดหาย แล้วก็สายตาผมที่ฝ้าฟางนะตื่นเช้าๆนี่มัวไปหมด มองอะไรไม่ก็จะเห็น ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วครับ ผมโอเคแล้วครับชีวิตผม ผมภูมิใจที่ได้ยาตัวนี้มารักษาผม ผมว่าไม่แพงนะครับ ถ้าท่านรักษาสุขภาพของท่านได้ ยาตัวนี้ช่วยท่านได้นะครับ เหมือนผมที่รักษาตอนนี้ ผมกินไปไม่ถึงกล่อง ผมได้รับคุณภาพแล้ว รู้แล้วว่ายาตัวนี้ดีแน่นอน ผมไม่ได้มาแอบอ้างขายยา เพราะผมไม่ได้เป็นเจ้าของ ผมเป็นผู้ทาน แล้วก็ซื้อทานนะครับ สวัสดีครับ